นเฮา ดูแลแตนเฮาแล้วก็พัฒนาขึ้นไป เพราะนั่นเขาก็เลยประสานไปที่โรงเรียน ผมก็จะประสานไปกับ <coughs> น้องนักเรียนที่มาดูแลมามาในโครงการเรียนรู้ที่เป็น ที่เกิดเนี่ยมาหอ นี่ครับนี่ยำขาง
อืม อืมค่ะ
นะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยมันบ่มีวิทยาการการแพทย์ที่ก้าวหน้าเปิดก็ต้องใจ ความเป็นเหตุเป็นผลของเรื่องธรรมชาติมาช่วย นะครับ
ประคบอันนี้ใจความร้อนเจ้าใจความร้อน
ความร้อน
คือคือในส่วนนี้ขอเสริมน้อยนะว่าในสิ่งที่อ่า ในอดีตคนโบราณคิดมากันนี่นะเจ้าคนสมัยใหม่บอกว่ามันมีการวิจัย ไปว่าจีอีหลายๆครั้งที่รายการคุณ
อืม
ครับ
ปุ้ยอู้นะ
ครับ
เอาหมอบอย <laughs> อยากจะ
ก็อยากจะค้านว่า คือคือมันมันเป็นเป็นแพทย์อ่าสายตั้งตะวันออกเนาะ
บ่มีกะ
ครับ
ทีนี่อ่าเนื่องจากเขาไปเรียนรู้ตั้งตะวันตกนัก ก็เลยไปเจือฝรั่งเหี่ยหมดเนาะ
อ่านะ
ในกรรมที่ของเฮาที่ใจได้ดีเนี่ยก็ คล้ายๆว่ามันเหมือนของโบราณก็บ่ใครบ่ใครเจือกัน ซึ่งความจริงฝรั่งอ่าในในการประชุมครั้งเนี้ยเจ้าก็ได้อ่าเรียบเรียงเอาการเขียนของคุณหมอ อ่า ท่านหนึ่งเปิ่นเขียนไว้เรื่องของการทำสมาธิหยุดโรคอย่างต่างๆนะคะลงไอ้เขียนเป็นจุลสารไว้ให้เพิ่นบอกว่าฝรั่งมาบอกว่าสิ่งที่อันคนของยูอะคนเมืองไทยทำเนี่ยเป็นสิ่งที่สุดยอด
อืม
มันเขาไปเนี่ยตีฝรั่งตีเมืองฝรั่งเนี่ยได้ผลดีเขามาชื่นชมของเขาแต่ของเขาเขาจะละเห็นละ <laughs> นี่น่ะมันมันมันเป็นที่เจ้า
เอาไปชื่นชมของเปิ้นฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในในวันที่เขาแสดงเนี่ย นะเจ้าก็จะย่าให้หันว่าเออไอ้อย่างที่เปิ้นย่าแล้วมันมีเหตุผลจะได้เขาไปศึกษาร่วมกันเชื่อบ่เชื่อว่ากันที่หลังนะเจ้าเหมือนกับสมุนไพรเนี่ยนะของเขานี่กับกรรมการของเขาก็คือคุณป่อเย็นสมมินะฮะนอกจากว่าปอปอปันที่ว่านี่นะเจ้ายังมีป่อเย็นแหมหู้มดกูใบ ถ้าไปเนี่ยคือว่าสาขาสภานี่เขาจะไปไปแอวไปเยี่ยมเยี่ยมทุกอำเภอ นะอำเภอละอย่างน้อยหนึ่ง ครั้งเยี่ยมหากันว่ามีปัญหาอย่างจะอยู่ร่วมกลุ่มกันจะได้จะมีเรื่องอย่างที่จะต้องให้สาขาช่วยเหลือเนี่ยเขาจะไปป้าว่าพอเย็นเดินแหวดเนี่ย กลับมาละ ย่าทั้งนั้นเลยนะเจ้าบอก
เปิ้นบอกว่า เป็นยาได้ทุกใบ
ยาหมด
ยาทุกใบ
ยาหมดเลยเจ้าเนี่ยเนี่ยคือคือเป็นสิ่งที่เขาบ่น่าจะลบหลู่แต่ว่าถ้าได้ร้องยังแม่นกระทั่งยัง เดิมเนี่ยฟ้าทะลายโจรเขาบ่ฮับเนาะ
ครับ
ฟ้าทะลายโจรบ่ฮับกำลุนมาแม่นกระทั่งแพทย์ นะเจ้าแพทย์ทั้งหลายที่ในโรงพยาบาลนั้นนั่นแหละบางคนกินยาอันตั้งแต่วันตกจนปหมด
บายอืม
หมดคอร์สไปแล้วบ่หายเจ้า
ทุกขนาด
<laughs> มาอยู่กับฟ้าทะลายโจร
เอามาใจฟ้าทะลายโจร
เออก็น่าละ
อยู่เจ้าอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างเจ้า
อ่ะ ครับ สวัสดีครับ
คุยกัน
ครับ
ที่โรงงาน
ครับ
อัน เดี๋ยวนี้เป็นยังไงที่เคียงต่ำเสาต่ำสายนี่เลยจะปิดหมูประจำชุมชนหมดเลยครับเดี๋ยวนี้บริมีอยู่สักปีเนี่ย
อะอย่างก็ครับ
อันเคียงต่ำเสาต่ำสายนี่เนี่ยของ
เสียงตามเสียงตามสายเสียงตามสาย
เสียงตามสายของเทศบาลครับ
เทศบาลเนี่ย
ครับ
เออบ้านนี้ก็บ่หันได้ยินบ้านไหนก็บ่ได้ยิน
เออ ครับครับเดี๋ยวจะถามเบิ่งครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปติดตามคือบางบางบางชุมชนยังเปิดอยู่ครับเอ่อผมตื่นเจ้าเจ้ายังได้ยินอยู่นะ
ได้ยินอยู่
บ่บ่มันสายสายจากเทศบาล
อย่างผมยังใต้มี อ๋อของเทศบาลเหรอครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงนี้มันมีเลย
อ๋อ ของเทศบาลเหรอครับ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 
ครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปประสานทั้งทั้งไอ้กองประชาสัมพันธ์เนาะ
ประชา ครับ
ครับครับฝ่ายประชาสัมพันธ์
ลืมเพราะว่าบ่ฮู้เนาะจะจะเสียครับ
ครับ เอ่อท่านปุ้ยครับ เมื่อกี้ผมกล่าวไปหน่อยว่า วัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาบางอย่างมันจะหายไปนะ
ครับ
อย่างเช่น หลายๆอย่างด้วยกันนะที่อย่างเช่นยาเนี่ยนะครับ แต่ก่อนนี่จะมียาเป็นถุงนะครับ
อืม
แก้แก้เจ็บหัวแก้พิษเดียนนี่นะ มีมีเอาหากยาเนี่ยเอาหากไม้ต่างๆมารวมเป็นตำรายานะถึงเป็นเป็นระบบแล้วนี่จัดเป็นระบบละนี่ยาแก้เจ็บหัว
หีบยากันนี่เนาะครับ
ครับนี่ยาแก้กันหาก
อืม อืม
ยา แก้หาตนเป็นยารวมเลยนี่ขนาดแก้สปะมาเดี๋ยวนี้ไปซ่อหาบ่มีเพราะว่ายาปัจจุบันปัจจุบันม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 ามาใจในเมืองไทยเนี่ยลืมไปแล้วเดี๋ยวนี้ก็ บางอย่างยังใช้อยู่แบบเอามาทางดุลเขาบ่มีการวิจัยแต่สมัยก่อนมีความรู้เนาะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวนี้วิจัยมาเนี่ยไปเนี่ยมา เอ่อ เนี่ยอย่างที่ที่ห้องถึงวันนี้เนี่ย
ได้ไงครับ
วิจัยจากต่างประเทศไม่เขาจังคิดไอ้เขียนน่ะแน่
อ่าน้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่
เออเดี๋ยวนี้ทั่วโลกรู้จักละ มันก็
ครับ
เป็นอีครับนี่มันจะถูกลืมถ้าบอกมีวิจัยมาจ่วยนะจะลืมไปเหี่ยเลยผมหันความสำคัญ
เอ้ยครับ
หลาย บรรยากาศเนาะครับวันนี้เนาะ
ครับผม
<laughs>
ก็ต้องขอบคุณอบจเนาะ
ครับ
ก็แต่สำคัญที่สุดคือถ้ามีบรรพบรรพชนเนาะ
ฮะ
บรรพบุรุษเฮาเนาะพญาสั่งสมนะฮะก็บ่มีวันนี้ของเมืองน่านเฮานะครับเนาะ
อ่า ครับ
ก็ว่าดีแล้วครับ
ท่านรอง
แล้วก็วันพุธก็ตั้งจะไป
ครับ
งานเนาะ
ได้รับหนังสือยังนะ
โทรจวนผอ.กศนตะกี้เนี่ยนะ
ปีปีนี้ครับหนังสือยังครับพี่
ครับแล้วครับ
อ๋อครับยินดีครับ
อ๋อ
คนบางเตื่อเขามีใจใครไปยังประกุลโอตะกี้นะครับเนาะ
ผมครับ
อืม
นะฮะบางบางตี ได้ รับข่าวสารจากสวทนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ ก็ถ้ามันบ่ลำบากนักนะฮะก็มาให้กำลังใจผู้สูงอายุแล้วก็ได้มาเฮียนโฮกับผู้สูงอายุนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็สวทน่านมีรายการผู้สูงอายุเนี่ยครับแหมนะครับเป็นช่องทางหนึ่งที่ปีสามารถจัดนะครับก็ถือว่า
อืม
ดีละ ที่สวท
เสา
ได้ให้โอกาส
สามารถทำอยู่
กับผู้สูงอายุยัง
เสาร์ เสาร์บ่ายสอง
ยังฝากถึงสถานีอื่นๆนะครับถ้ามีช่องทางสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้สูงอายุก็ ก็ช่วยสนับสนุนกันเปิ่นเป็นคนอื่นครับเปิ่นเป็นเปิ่นเป็นผู้มีพระคุณนะครับ ของโมเฮาของชาติบ้านเมืองเฮานะครับ
ครับ
คุณ ทางทีมอบจน่านนะครับทางสภาเจ้าหน้าที่ที่มีใจสนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับนี่กำลังใจอย่างเดียวครับ
ครับครับยินดีครับที่ให้กำลังใจครับพี่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่เปิ้น อ่าชมเชยมานะครับ ก็มีกำลังใจที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ <laughs> ที่นี่ผมแค่เรียนทำงานว่า
อ่ากำลังใจมากแล้วครับจ่าครับ
อืม
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
นายกนรินทร์
ครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผู้สูงอายุคุณภาพ
<laughs>
ครับมีเรื่องขออนุญาตชี้แจงสองเรื่องเนาะ
ครับ
ที่ที่เมื่อกี้เปิดท่านผู้ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านเปิดโทรศัพท์เข้ามานะครับ
ครับ
ขออนุญาตใช้สายช่วงนี้ชี้แจงหน่อยเด้อ
ครับเชิญแล้วครับ
เจ้าครับ
พื้นที่ที่ที่เป็นสามแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปข้างสนามบินเนี่ย
ฮะ
ครับ
เอ่อมันเป็นพื้นที่ขับเที่ยวเนาะและโดยวันนั้นล่าสุดที่เช็คมาเนี่ยเป็นพื้นที่เขตบริการภาษีแต่เป็นเขตทางของกรมทางนี่นะ
อืมครับ
อืม
ที่มันเป็นห้อยเชื่อมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติดต่อทางกรมทางว่าถ้าเปิดสามารถกรุณาได้จะคือเป็นซ่อมนี่นะแต่ว่าถ้าไม่ได้จะได้จะร้องพาพอว่าจะมีวิธีใดเนี่ยจริงๆก็เพียงแต่ป้าไม่ได้เนาะ
ครับ
แถมเรื่องเสียงเสียงตามสายเนี่ยเออมีหลายบ้านที่ที่เป็นอยู่ใกล้เป็นสีไข่ลำคาญเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่เนี่ยบางทีเป็นมันมีแผนกโทรศัพท์พ่องอะไรอย่างพ่องนี่นะ
ครับ
สายที่ไม่ได้ใจเป็นอาจจะผมว่าลำไปลำมาอันนี้สต็อกออกไปอย่างนี้นะแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะคือเจ้าหน้าที่เขาไปเช็คพอ
อืม
ครับ
ครับเช็คพื้นที่พอนะครับ
ครับ
ดูว่าอันไหนที่ที่เสียงมันมันขาดหายไปเนาะแต่ได้ยินว่ามาเหมือนกันว่าเวลาห้องเจ้าหน้าที่มาถามเพิ่นก็บอกว่าเออบางบ้านเป็นรำคาญเพิ่นก็เลยโต้งออก
<laughs>
ขวายเนาะ
ข่าวสาร
คือขวายแล้วก็ไปจำอยู่หัวหัวหน้าต่างเพิ่นอีนะ
อ๋อครับ
ก็ที่ห้องนี้ก็มีแต่ว่าพอตั้งไก่ก็เลยบอกใครได้ยินแต่ว่าอันการการทำเสียงตาสายก็เป็นการเปิดกระจายข่าวสาร
ติดต่อโรงพยาบาลปปนั่นก่อน ต่อผู้ว่ามา
ประชาสัมพันธ์โดยทั่วไปเนาะก็เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าเวลามันเปิดนี่มันเปิดไปหมดเนาะ
ครับ
คนใครฟังมันเหมือนวิทยุเนาะถ้าใครฟังก็เปิดอีเนี่ยบ่ใครฟังก็ปิดแล้วว่าส่วนใหญ่มันก็จะเปิดในช่วงตอนเช้าอีเนี่ยเนาะเลยกับชี้แจงแล้วเดี๋ยวจะให้เขาไปไปดูนะครับถ้าท่านใดที่ที่หันว่าหันว่าอันเสียงสายช่วงใดที่บ่ได้ยินก็แจ้งมาทางเทศบาลก็ได้เนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเลยพูดจะจดรายละเอียดหน่อยเขาจะได้ไปพอถูกจุดที่ไหน
ได้ครับจะได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ
สวัสดีครับนายกลินครับ
ครับสวัสดีครับนายกตีครับขอบคุณครับตีชี้แจงครับครับจะได้บ่
<laughs> เอาไปพูดกันไว้
บ่บ่ต้องฝากไปเปิดเสียงตรงตามสายเลยครับ
ว่าต้องวางไว้เวลาฟังอยู่
อ่าคุณปุ้ยครับ ผมเคยเรียนเพิ่มเติมหน่อยนึงว่า อันวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดีที่งามมากทีเดียวที่เราปฏิบัติอยู่
ครับ ครับ
มันจะแฝงหรือจะมันจะฝังอยู่ในเรื่องความเคารพความเชื่อถือนะ
เนี่ย
อย่างเช่นเขาจะไปดำนามันก็
ครับ
เปิ้นจะต้องไปบอกเจ้าที่เจ้าฐานเนี่ยก่อนว่าเออปีนี้เนอะข้าจะมาเนี่ยเนี่ยอ่าลงนาละจะขอเจ้าที่เจ้าฐานช่วยดูแลเอ่อนกก็ดูแลพืชพันธุ์ให้มันอ่าใหญ่มันโตมีผลออกมาดกแล้วก็ได้เข้าหลายนะ
ครับมีบอกเจ้าที่
นี่จะจัดเปิ้นจะมีการ
มันได้ตั้งจิตใจ
เปิ้นเปิ้นขออนุญาตก่อน
อ่าครับ
ขออนุญาตสถานที่ด้วยนะอ่าแล้วก็ไปจะดำนาทำงานไปช่วงระยะหนึ่งงานเสร็จผลออกมาก็เปิ้นก็จะ ไปเลี้ยง
อืม
อ่าไปขอบคุณนั่นนะนะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบอกไปกล่าวผลที่ได้มาโอ้มาจ๋าไว้เดี๋ยวนี้ได้ผลเป็นเลิศหรือได้ผลสมอกสมใจละอ่าเข้าป่าอาหารก็เข้าสู่บ้านสู่เฮียนนี่มาถึงบ้านถึงเฮียนเหมือนกันนะฮะก็มีแล้วเขา
ครับ
ก็เพิ่งจะไปห้อยธรณี <laughs> คือแบบ
อ่า
เออต้องไปฝากเจ้าแม่ธรณีกรรม
แม่ธรณีนะไปบอกปล่อยฝากว่าขอฝากเข้านี่เนอะมึงเนอะหนูมากิน
ครับสายก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ขอเฮือเข้าเป็นหมอดเป็นหยังอืม
สวัสดีครับ
นอกจากนั้นเวลาจะเอาไป
ครับสวัสดีครับ
จะไปสีนะครับ
ครับ
เอ่อคุณ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ว่าอะไรครับ
เออผมเอ่อผมฟังรายการคุณปุ้ยมาเหมือนแล้วเนาะแล้วก็วันนี้ได้ฟังในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ยังมีคนในอนุรักษ์อย่างไว้อยู่เกี่ยวกับเอ่อ
โอ้ ครับ